สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะพาเอ่อมาดูพริกนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านพัก บ้านเต็นท์ปลูกผักเล็กๆ เอาไว้ เพาะพริกหน้าหนาวนะคะ พี่น้องดู วันนี้ มาดูวันคริสต์มาส วันนี้วันพบญาติก็ คนก็ไม่ทำงานนะคะ วันนี้ดิฉันก็ไม่ทำงาน นี่ไม่มีหิมะเลยปีนี้ พี่น้องไม่มีเลย ปีนี้ไม่มีหิมะเล่นแล้ว วันนี้ก็ จะมาอัปเดตพริก ยี่สิบหก วันนะคะ เดือนธันวา นี่ มาดู จะพามาดูพ่อใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น พ่อใหญ่โอเค อากาศหนาวเมื่อคืนนี้ดิฉันนอนพิงไฟตรงนี้แหละ ไม่มีเลย กระต่ายเมื่อคืนนี้ก็ไม่มา เมื่อวานมา ใส่ใส่แครอทให้กระต่าย อากาศร้อนก็ไม่มา ดูพ่อใหญ่ <laughs> พิงเอ้ยติดลบสองก็ ติดติดลบสองนะคะ นี่ แฟนก็ อายุห่างกัน ยี่สิบสอง ปีนะคะ นี่ อยู่ด้วยกัน สิบสอง ปี แฟน แก่แล้วเกษียณแล้ว อันนี้ก็ จะมาพามาดู พริก เป็นบ้านเล็กๆที่ว่า อยู่กันสองคนเนาะอยู่กันสามคน กับบุญโชคนะคะ บุญโชคแมวเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพริกแดงจินดานะคะได้ยี่สิบหกวันนะคะเปิด เปิดพัดลมให้ชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้องให้เขาแบบ ให้ต้นเขา เต้นเนาะดิสโก้ <laughs> ให้เขาเคลื่อนไหวนะคะดู ให้เขาเต้น ไม่ให้รากเน่าเนาะเพราะว่าประเทศฟินแลนด์นี่ ดินเขาเย็นแล้วแข็งตัวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ รดน้ำไปประมาณสองครั้งนะคะ ตั้งแต่เอ่อ เพาะเพาะช่วงแรกเดือนเดือนธันวาวันที่หนึ่งก็ รดครั้งเดียวเองนะคะ แล้วก็ประมาณ ใช้เวลางอกประมาณสิบ สิบห้าวันเนาะสิบสี่ถึงสิบห้าวันจะช้ามากประเทศฟินแลนด์ ต้องเพาะล่วงหน้าไว้เดือนธันวาถึงจะได้ เก็บผลผลิตไวเนาะ ประมาณเดือนสี่ปีหน้าก็จะออก ออกดอกแล้วก็เราก็เอาไปลงดินนะคะ ลงกระถางเดือนห้าหน้าร้อนประเทศฟินแลนด์ มีความสุขกับปลูกพริกนี่ พริกราคาแพงมากพริกไทยอ่ะพริกแดงอ่ะเอาไว้ ส้มตำหรือทำอะไรเจียวปลาอะไรเงี้ย พริกซีฟู้ดน่ะก็ก็ก็ได้นะซีฟู้ดก็อร่อยเนาะ นี่ พริกเขียวก็ทำพริกหนุ่มได้อร่อย เผ็ดเผ็ดอยู่ประมาณแปดสิบนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะความเผ็ดของแดงจินดาเผ็ดอร่อยนะคะ พริกขี้หนูอยู่ที่เก้าสิบ แดงจินดาเอ่อประเทศไทยจะแพงมากเนาะ ตามช็อปก็ก็มีขายแดงพริกแดงเหมือนกันแต่ไม่ใช่แดงจินดาเป็นแดงสเปนนะ เผ็ดแล้วก็ เวลามาทำกะเพราพวกผัดกะเพราพวกตำน้ำพริกก็จะไอแฟนบอกว่าเผ็ดมาก <laughs> พริกสเปนตามช็อปก็ขายประเทศฟินแลนด์พริสมันอะไรเงี้ย กอกอซูเปอร์นะ ที่ที่ตัมเปเรเนาะกอซูเปอร์ปิรกาลาตัมเปเร นี่ ปีปีหน้าจะปลูกพริกไว้สิบแปดต้น ดูไปปีหน้าอาจจะร้อนกว่าปีนี้นะคะ ปีที่แล้วนี่เออโอ้เย็นร้อนเย็นนะคะ อากาศ ปีนี้จะปลูก แดงจินดาสิบแปดต้นเลยไม่พริกกะเหรี่ยงไม่เอาละ หลายๆ พันไม่เอาละเอาพริกแดงจินดาไว้กิน เอาไว้ ทำพริกหนุ่มก็อร่อยเนาะตำน้ำพริกปลาทูอะไรเงี้ย ทำได้สารพัดน่ะ นี่ อันนี้ก็ต้นเขาก็เริ่มจะยี่สิบหกวันนะก็รอประมาณเดือนมกราดิฉันก็จะ มาตัดไอ้ยอดให้เขาให้ออกเป็นพุ่มเนาะพี่น้อง จะได้ผลผลิตให้ออกดอกเยอะเนาะ ให้ได้ผลผลิตลูกออกดอกดกๆก็ดูไป อันนี้ก็ยังไม่ได้เอ่อ อันนี้ก็ยังไม่ได้เอ่อ ใส่ปุ๋ยนะคะพี่น้อง รดน้ำไอช่วงเอ่อ เอ่อเมื่อวานไปเนาะ เปียกๆจะไม่ค่อยรดน้ำนะคะเพราะว่าประเทศฟินแลนด์ดินเขาเย็น พริกเขาจะไม่ชอบ ดินเย็นมากแล้วก็น้ำแฉะเนาะ เพิ่งรดไปเมื่อวานเนี่ย อันนี้ก็จะทำ มาดูพี่น้องอันนี้ก็ดิฉันก็จะทำ ปีนี้จะประหยัดหน่อยเนาะไม่ซื้อในช็อปเนาะ นี่ก็จะเป็น จุลินทรีย์เนาะทำเองเนาะ ก็มีไข่ มีไข่เอ่อทุบเปลือกไข่ไปด้วยเนาะ ให้ละเอียดละเอียดเนาะ แล้วก็ มีน้ำปลา น้ำปลาสามช้อนโต๊ะแล้วก็มีชูรสสองช้อนโต๊ะกะปิ กะปิหนึ่งหนึ่งช้อนถึงสองช้อนเนาะแล้วแต่ใส่ช้อนหนึ่งก็ได้สองช้อนดิฉันใส่ช้อนสองช้อนเนาะ แล้วก็ชูรสสองช้อนนะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็มาหมักเอาไว้ อันนี้จะหมักเอาไว้เดือนหนึ่งนะคะเนี่ย เดือนหน้าก็จะมา จะมา รดให้ อันนี้ก็เวลาหมักไว้ต้อง อย่าเขย่านะคะเดี๋ยวจะระเบิดมันมีเกล็ดเนาะ อาหารนะ เกล็ด จะมาเปิดฝาให้เกล็ดออกทุกวันนะคะดิฉัน ถ้าเขย่าแล้วจะระเบิดนะแล้วก็จะเหม็นมาก ค่อยๆเปิดเอาเกล็ดออก ทุกวันเนาะ ห้ามแบบ เขย่าเลยพี่น้อง ดิฉันเคยเขย่าแล้ว <laughs> ระเบิดที่ก่อน แล้วก็จะ อันนี้ก็เป็น อันนี้บัวรดน้ำพริกนะคะ เวลาเวลาเราจะรด รดปุ๋ยจุลินทรีย์เนาะเราก็ กลับหัวเนาะให้มันให้ไข่มันอันนี้นะกลับหัวลงเนาะแล้วก็ค่อยเปิดฝาเอาเกล็ดออกกลับหัวลงค่อยๆเปิดฝาออกนะแล้วก็ เทใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำอุ่นๆนะคะ ใส่น้ำอุ่นๆเหมือน เปิดน้ำอุ่นใส่ก่อนเนาะแล้วก็เอามาเอาตะเกียบหรืออะไร มาคนน้ำแล้วก็มารดนะคะทีละนิดทีละนิด อันนี้ยังไม่รดนะคะจุลินทรีย์อ่ะ เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ จุลินทรีย์จะแรงมากเนาะพี่น้อง เพราะดินเขามีปุ๋ยมาแล้วไงเขามักเขาหมักมาแล้วนะเป็นปุ๋ยที่ว่า ทางร้าน ที่ว่าเพาะปลูกเขาผสมมาแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็รอดูไปเนาะ เดี๋ยวจะจะมาใส่ปุ๋ยให้ดูเนาะเดือนหน้า แล้วก็จะ รอให้ต้นเขาใหญ่แล้ว กะว่าประมาณสองถึงสามชั้นก็จะมาตัด ตัดเอ่อยอดให้เขานะคะให้ต้นเขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง นี่ก็ มาดูตอนต่อไปเนาะ ถ้ามีใจรัก ปลูกก็ต้องอดทนเนาะพี่น้อง กว่าจะได้พริกกินลำบากประเทศฟินแลนด์ ไปซื้อเขากินก็แพงนะคะ โลละเป็นพันนะ แล้วอันนี้ก็เป็นพริกปลอดสารด้วย ก็ดูหน้าร้อนเราเวลาเราเพาะพริกจะดูไปเนาะว่าวิธีทำยังไง ก็ขอแค่นี้นะคะ ก็ปลูก อ่า ก็ดูไปเนาะ หน้าร้อนประมาณเดือนสี่เดือนห้านี่ก็ จะเอาไปลงดิน เพราะว่าเดือนสี่ก็เริ่มจะออกดอกแล้ว ก็ดูไป เรื่อยๆเนาะพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆ ก็ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ